สนับสนุนโดย สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม กัส กุมภาจากหนุ่มกราฟิกสู่ศิลปินสังกัดฮักดี เรคคอร์ด ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงวันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับหนุ่มคนนี้กันค่ะ
สวัสดีครับผมกัส กุมภาฮักดีเรคคอร์ดครับผมพูดถึงที่มาที่ไปกัส
อา
ไปรู้จักกับ ผู้จัดการตั้มครับเคยเป็นผู้จัดการของพี่นิวมุกดาก่อนหน้านี้นะครับตัวพี่เขาก็แนะนำชวนให้มาอยู่ที่ฮักดีเรคคอร์ดนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ก็เริ่มต้นก็ได้มาเป็นนักร้องฝึกหัดแล้วก็ได้มาทำเป็นกราฟิกด้วยครับ
อา
graphic design ที่ฮักดีเรคคอร์ดครับฝึกฝนตัวเองร้องให้นายห้างฟังอะไรประมาณนี้ครับก็
อืม
สะสมประสบการณ์ไปนายห้างก็จะพาไปที่นู่นที่นี่เพื่อไปฟังคนนั้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนี้เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติแนวทางการทำงานของเราด้วยครับ
ค่ะ เราเราฝึกอยู่กี่ปีคะตอนเนี้ยถึงมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
ประมาณ สี่ห้า ปีได้
อือฮึ
ครับ จนได้มีซิงเกิลแรกครับกระแสตอบรับดีมากนะครับขี่ขาบักกาเหว่านะครับเป็นผลงาน
อืม
วัยรุ่นอีสานเศร้าๆซึ้งๆนะครับ
ค่ะ อืม
อกหักอะไรประมาณนี้ครับยากมากครับนายห้างบอกว่ามันต้องใช้อารมณ์สื่อสารให้ผู้ฟังรับที่ที่เขารับฟังครับ
อือฮึ
ว่า ทำยังไงก็ได้ให้เขาเข้าใจกับสิ่งที่เราร้องให้เข้าใจอารมณ์เราตอนนั้นเป็นยังไงมันยากมันเป็นคำเขาเรียกว่าคำอะไรนะคำคำพยาคำพยาครับประมาณนี้สัมพัลลาขี่ข้าบักกาเหว่า
ค่ะ อืม
บินควมไปเล่าเจ้าไปบ่ตาวคือ
อา
ประมาณนี้ครับมันยากก็คือมันมันไม่เข้าใจความหนึ่งไม่เข้าใจความหมายไม่ไม่เข้าใจในในเนื้อหาของมันนะครับเพราะว่ามันมันเป็น
ค่ะ อืม คำโบราณ
ศัพท์คำโบราณไม่เข้าใจแล้วก็มันมันสื่ออารมณ์ไม่ได้ครับ
อืม
หลักๆมันสื่ออารมณ์ไม่ได้เล่น
ไหม
เอ็ม วี เองด้วย
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยความสนุกสนาน
สนุกมากครับวันนั้นได้ กอยใจ ข้าวสารแลนด์ครับมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้
อืม
มีการ เล่นตมด้วยทั้งวันนะครับวันนั้น <laughs> เล่นน้ำเล่นตมอยู่นะครับ
อืมตัด
สนุกมากครับผมกัส กุมภาฮักดีเรคคอร์ดนะครับฝากผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุดกับฮักดีเรคคอร์ดด้วยนะครับขี่ขาบักกาเหว่าครับสามารถรับชมได้ทาง Facebook ฮักดีเรคคอร์ด YouTube ฮักดีเรคคอร์ดนะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวกัส กุมภาแล้วก็ TikTok กัส กุมภาครับ
โอ้โห ร้องเองเล่น เอ็ม วี เองซะด้วย อย่าลืมไปหาชมหาฟังกันนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย